สวัสดีครับ SB Motor นะครับ วันนี้มีรถ6ล้อ ช่วงสั้นนะครับ6ล้อช่วงสั้นมารีวิวให้ดู ตัวนี้เป็นหัวแซสซีนะครับ ใครที่อยากได้รถ6ล้อเป็นหัวแซสซีนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเป็นหัวแซสซี เปล่าๆจะเอาไปติดตั้งเองนะครับ ดัดแปลงทำเป็นบรรทุกเฉพาะกิจของ ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ เอามารีวิวให้ดูนะครับ เป็น มิตซูบิชิ 6 ล้อนะครับ เป็นรุ่นฟูโซ่นะครับ ที่เห็นอยู่เป็นรุ่นฟูโซ่160 แรงนะครับ ยาง9นะครับ ตัวนี้ยาง9ก็คือยางล้อนะครับ ยาง9ยางล้อเป็นยางเบอร์900ขอบ20นะครับ ตัวนี้เป็นเบรก ธรรมดานะครับ เป็นเบรกลมธรรมดานะครับ พวงมาลัยธรรมดา เป็นหัวแซสซีสามารถไปต่อดัมได้นะครับ เป็นช่วงดัมคันนี้เป็นช่วงดัมเลย มีเกียร์ฝากปั๊มดัมกระบอกดัมติดอยู่นะครับ ตัวนี้ ยังมีปั๊มดัมคาอยู่ ที่รถสามารถใส่ กระบะดัมเข้าไปได้เลยนะครับ แต่บอกได้ก่อนนะครับ เป็นกระบะเป็นกระบอกดัมเป็นกระบอกดัมเล็กนะครับ คือถ้าไปต่อใส่กระบะดัมก็ไม่ใช่กระบะใหญ่นะครับ ถ้าอยากให้ได้กระบะ ลูกใหญ่ก็เปลี่ยนกระบอกดัมก่อนนะครับ ให้เป็นกระบอกดัมใหญ่ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เดิมเป็นรถดัมนะครับ ถอดกระบะออกนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งเครื่องมือทุ่นแรงได้ ติดถังน้ำติดเครนติดหรือติดดัม หรือติดเป็น กระบะได้นะครับ อเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้เป็นมิตซูฟูโซ่เป็นรุ่นตาเหลี่ยมนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นตาเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู จะมีก่อนหน้านี้เป็นไฟตากลมนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตาเหลี่ยมแล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ข้างนะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ 160 แรงม้า ปีของรถคันนี้จะอยู่ที่ประมาณปี 39 ครับตัวนี้ปี 39 มิตซูฟูโซ่นะครับ เป็น 6 ล้อ สามารถไปต่อดัมได้เลย แชสซีสภาพ 70% นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวผมพาดูอีกข้างหนึ่งแชสซีประมาณ 70% เครื่องยนต์ติดได้ทำงานได้ปกตินะครับ ตัวนี้มีเอกสารทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไว้ด้านล่างในวิดีโอบอกไว้ก่อนนะครับ ราคา เบาครับ ราคาเบา เหมือนซื้อรถกระบะ มือสองสักคันได้เลยแต่ตัวนี้ได้รถ6ล้อดัมเดี๋ยวดูราคาใต้ลิงก์วิดีโอนะครับสำหรับใครที่หารถ6ล้อ หัวแชสซีเปล่านะครับ พร้อมตัวนี้แถมกระบอกดัมปั๊มดัมเกียร์ฝากในตัวด้วยนะครับ สามารถขับได้เลยโอนทะเบียนได้เลยนะครับ เครื่องโอ้เครื่องยังแรงนะครับได้ยินเสียงเครื่องนะ เสียงเครื่องยังแรงตัวนี้ยางเก้าไว้นะครับ ยางใหญ่ ก็คือยางใหญ่เฟืองท้ายใหญ่เกียร์ใหญ่นะครับ ถ้าไปทำดัมก็ไม่ต้องห่วงนะครับทำดัมหรือรถบรรทุก งานหนักนะครับ สามารถใช้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เฟืองท้ายใหญ่นะครับ ตัดปัญหาเรื่องเปลี่ยนเฟืองท้ายต้องไปแปลงนะครับแปลงเฟืองท้ายแปลงเกียร์ส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาเรื่องเฟืองท้ายแตกเกียร์ มีปัญหานะครับก็เพราะว่าแบกบรรทุกหนักนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับน้ำหนักบรรทุกตัวนี้น้ำหนักตัวรถนี่จะประมาณ5ตันนะครับแต่สามารถบรรทุกน้ำหนักบรรทุกตัวนี้สามารถบรรทุกได้6ตันกว่าเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักที่เคลมไว้ใน เล่มทะเบียน6ตันกว่านะครับน้ำหนักตัวรถประมาณ5ตันนะครับ หัวแซสซีน่าจะไปทำหัวลากนะครับทำหัวลากได้ท่าจะสวย เครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบ รหัสเครื่องยนต์ตัวนี้รหัส 6D14 นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิม 6D14 ส่วนเลขรหัสตัวรถเป็น FK455H นะครับ FK455H รหัสตัวรถนะครับส่วนเครื่องยนต์เป็น 6D14 นะครับ6สูบ160แรงม้า สำหรับใครที่หารถ6ล้อนะครับ สาธิตให้ดูเลยไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เครื่องแน่นนะครับไม่มีควันขาวนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูมีคอยให้ดู ไอเสียมีคอยเสียนะครับไม่มีควันขาวนะครับเครื่องยังแน่นอยู่ เอาไปใช้งานได้เลย ก็คือตอนนี้เป็นหัวแซสซีอยู่นะครับถ้าไม่แน่อนาคตถ้าเกิดยังไม่ได้ปล่อยออกก็เป็นดัมก็อาจจะราคาจะเปลี่ยนนะครับต้องแจ้งก่อนเพราะว่าตัวนี้สำหรับคนที่ถามหารถที่มีหัวแซสซีนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับตัวนี้เสียงเครื่อง เป็นกระจกเว้านะครับกระจกข้างเว้าได้นะครับ มีแคปนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเครื่องยนต์โอเค มีเครื่องยนต์แห้งนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลย ให้ดูการทำงานนะครับรถเก่าเก็บนะครับบอกประวัติก่อนวันนี้เก่าเก็บรถไม่ค่อยได้ใช้งาน น้ำไม่ดันนะครับตัวนี้น้ำไม่ดันควันขาวไม่มีนะครับ ตัวนี้เกียร์ใหญ่แล้วนะครับ เกียร์ลูกใหญ่เลย เครื่องตรงรุ่น ตัวนี้เครื่องยนต์ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาดูอีกด้านหนึ่ง โอเค เสียงเครื่องนิ่มนะครับ ตัวนี้ใต้เก๋งนะครับ